สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันคลิปนี้คมพันจะมาแกงเผ็ดหมูแดดเดียวค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ใส่ มะเขือแล้วก็จะใส่ผักคันจองนิดนึงนะคะ ก็จะมีน้ำกะทิมีพริกแกงพะแนง มีหมูแดดเดียว มีน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดงแล้วก็เกลือผงชูรสค่ะ พริกสดค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะใบโหระพา ใบมะกรูดด้วยค่ะ เอามาดูเลยค่ะ น้ำกะทิตั้งไฟ เคี่ยวนี่ค่ะ เคี่ยวให้แตกมันนิดนึงค่ะ เคี่ยวให้แตกมันนิดนึงแล้วเราก็ใส่พริก วันนี้กุมพันใส่พริกแกงพะแนง นี่ค่ะ แกงพะแนง แซ่บๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ใส่พริกแกงพะแนงแล้วก็จะ เพิ่มพริกแกงเผ็ดลงไปด้วยค่ะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปด้วยเพิ่ม ให้เผ็ดค่ะ FC ค่ะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปด้วย แซ่บๆเลยค่ะ พริกแกงเผ็ดค่ะใส่ลงไปด้วยเลยค่ะ เคี่ยวให้แตกมันค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะให้อร่อยอร่อยเลยค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวกะทิให้แตกมันเสร็จเรียบร้อยก็ใส่หมูลงไปค่ะ ก็จะเป็นหมูแดดเดียวนะคะ หมูแดดเดียวที่คมพันหั่นเป็นชิ้นไว้แล้วนะคะ แกงเผ็ด หมูแดดเดียวค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะอร่อยอร่อยค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ใส่ผงชูรสลงไป ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ น้ำตาลทรายถ้าแกงพะแนงคุมพันจะใส่1 ทัพพีเลยค่ะนี่ค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ แกงเผ็ดแกงเผ็ดแกงเผ็ด แกงเผ็ดหมูแดดเดียวค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคุมพันตุลากันค่ะ แซ่บๆเลยค่ะใส่กะทินะคะ คุมพันจะใส่กะทิ ปึ๊บเทน้ำกะทิลงไปเพิ่มค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ ป้าให้ป้าเชิญนั่งมาให้หน่อย กินข้าวป้า ป้ากิน ข้าวหรือยัง ตอนนี้ก็ กำลังเคี่ยว วางก่อนก็ได้เคี่ยวกะทิปุ๊บ มันก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยค่ะนี่ค่ะ เคี่ยวกะทิให้แตกมันค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ อร่อยอร่อยเลยค่ะเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกันค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ วันนี้จะใส่น้ำ ไม่เยอะนะคะวันนี้ ใส่น้ำคลุกคลิก แกงเผ็ดค่ะใส่น้ำคลุกคลิก พริกสดนี่ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ปั๊บลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ แซ่บๆน้ำกันเลยค่ะพี่น้อง มะเขือสุกยากใส่มะเขือลงไป นี่ค่ะ ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ แซ่บๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง แกงเผ็ดแกงเผ็ด ลุงพันธุ์ใส่ผักคอนจองลงไปด้วยค่ะ แกงเผ็ด หมูแดดเดียวใส่ผักคันจองใส่มะเขือค่ะพี่น้องด้วยค่ะ แซ่บๆนำกันเลยค่ะเป็นเมนูใหม่ภูมิพันธุ์ ที่อร่อยเลิศรสเลยค่ะนี่นะคะ อร่อยอร่อย สุดๆเลยค่ะนี่ค่ะ ปั๊บก็จะเติมน้ำลงไปอีก เติมน้ำลงไปอีกนิดนึง เติมน้ำอีกนิดนึง ใส่เติมน้ำลงไปเลยค่ะอีกนิดนึง ให้แซ่บๆเลยค่ะ ปั๊บ นี่ค่ะ โอ้โห แล้วก็จะปิดฝาไว้นะคะ เบิ่งแล้วค่ะพี่น้อง แกงเผ็ดผักคันจอง ใส่ หมูแดดเดียวค่ะปิดฝาไว้ค่ะ FC ค่ะปิดฝาไว้ค่ะ เราจะปิดฝาหม้อไว้ อบไว้สักหน่อยนึง ป๊าบนี่ค่ะ อบปิดฝาไว้ก่อน แล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปอีกค่ะนี่ค่ะปึ๊บ ปิดฝาค่ะ อบไว้ มะเขือเนี่ยเราไม่ให้สุกดีนะคะ ให้ อร่อยอร่อย นี่ค่ะ ปิดฝาไว้ก่อน แกงเผ็ดนะคะ ก็จะเป็นน้ำขลุกขลิก แซ่บๆค่ะพี่น้อง ปึ๊บนี่ค่ะ ปิดฝาไว้ก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ แกงเผ็ดหมูแดดเดียวใส่ผักคันจองใส่มะเขือเปราะค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แกงเผ็ดหมูแดดเดียวใส่ผักคันจองใส่ มะเขือเปราะค่ะ แซ่บๆน้องกันเด้อค่ะ พี่น้องเด้อนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ มากินน้ำกันเด้อค่ะ พี่น้องเด้อนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวบอกเครื่องปรุงก่อนนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายคมพันใส่1ทัพพีนะคะ น้ำตาลทรายแดงแล้วก็จะมีเกลือ เกลือครึ่งช้อน เกลือ1ช้อนชาค่ะ เกลือ1ช้อนชาผงชูรสครึ่งช้อนชา แซ่บๆเลยค่ะนี่ค่ะ วันนี้ก็ใส่น้ำดื่มสะอาดไปด้วยนะคะ น้ำดื่มสะอาด 200 มิลลิลิตรนะคะ เติมน้ำลงไปด้วย แล้วก็จะมีน้ำกะทิข้นๆ อร่อยๆค่ะ พริกแกงพะแนง ผสมพริกแกงเผ็ดค่ะ ใส่พริกแกง2อย่าง อย่างละ1ทัพพีค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะแซ่บๆลงกันเลยค่ะ แกงเผ็ดหมูแดดเดียวใส่ผักคันจอง แล้วก็ใส่มะเขือเปราะ อร่อยอร่อยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องโคมพันตุลากันค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ ที่ท่านให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะคมพันกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะ เด้อนี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ